ฝากไว้ด้วยนะคะกับโปรโมชั่น ฟอร์ด by เก่งกี้ค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ ติดตามแล้วอย่าลืมเปิดแจ้งเตือนที่กระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปถัดๆไปของเก่งค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ จากทางช่อง YouTube ค่ะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งนะคะ จาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้รถรุ่นที่เก่งจะนำมารีวิวค่ะ เป็นรถ Ford Everest นะคะ เป็นตัวไทเทเนียมพัดนะคะ มาในราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่าวันนี้นะคะแต่งอะไรไปบ้างนะคะ ตัวรถเป็นสีขาวเริ่มจากที่บนฝากระโปรงเลยนะคะ เก่งติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นอักษรอะคริลิกค่ะคำว่า Everest เป็นสีดำเงานะคะ แบบนี้เลย ถัดลงมาค่ะ เป็นกระจังหน้าแรปเตอร์นะคะ ตัวอักษร Ford นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีความมี glitter ด้วยนะคะ เพิ่มความมีมิติให้กับกระจังหน้ามากยิ่งขึ้น พร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามจุดด้านบนแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของกันชนหน้าค่ะ กันชนหน้าตัวนี้นะคะ ก็ทำสีนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้นะคะ เซ็นเซอร์ยังใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้เก่งทดสอบแล้ว ถัดมาด้านข้างค่ะ จะเป็นตัวครอบไฟนะคะ ครอบไฟหน้า ตัวนี้ก็เป็นสีดำด้านนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟ นะคะ ถัดมาที่ด้านข้างค่ะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นโป่งล้อนะคะ ขนาด สาม นิ้วแบบเรียบนะคะ ตัวนี้พี่ๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เก่งไม่ได้ทำการเจาะตัวรถพี่ๆแต่อย่างแต่อย่างใดเลยนะคะ แต่ติดตั้งอย่างแน่นหนาด้วยกิฟล็อกนะคะ ถัดลงมาที่ล้อค่ะ ล้อตัวนี้นะคะ เป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ เป็น แม็ก Fuel ลาย Vapor นะคะ ลูกค้าสามารถ request ได้เช่นกันค่ะ ว่าต้องการจะเป็นแม็กลายไหนนะคะ ขยับขึ้นมาด้านบนนะคะ ตัวนี้ที่เก่งเพิ่มเติมให้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของครอบแก้มนะคะ ครอบแก้มตัวนี้ตัวเดิมๆของไทเทเนียมพัทจะเป็นสีเอ่อโครเมียมนะคะ ตัวนี้ก็ครอบเป็นสีดำด้านให้ พร้อมกับตัวกระจกมองข้างค่ะ ที่เพิ่มเติมให้ที่เป็นสีดำด้านเช่นกันนะคะ ตัวกันสาดนะคะ เก่งจะเพิ่มเติมให้เช่นกันนะคะ ตัวนี้ตรงรุ่นเลยเข้ารูปแบบนี้ สี่ ชิ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของความเข้มของฟิล์มนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถ request ได้นะคะ ว่าต้องการความเข้มขนาดไหน ถัดลงมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเบ้ารองมือเปิดนะคะ และมือจับนะคะ ที่เป็นสีดำด้าน ตัวนี้นะคะ ไม่ได้สวยอย่างเดียวนะคะ พี่ๆ ตัวนี้การใช้งานนะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ ถัดลงมาที่ฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ใช้งานบ่อยเลยนะคะ เหมาะมากๆเลยที่จะทำเป็นสีดำด้านนะคะ เพราะว่าจะได้ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือได้เป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวถัดมาดูด้านบนนิดนึงนะคะ ด้านบนตัวนี้ค่ะที่เก่งเพิ่มเติมให้นะคะ ก็จะเป็นตัวแหลกหลังคานะคะ เป็นงานของ Carry Boy นะคะ ตัวนี้แน่นหนานะคะ คงทนใช้งานได้จริงๆนะคะพี่ๆ ของ Carry Boy เลย อ่า แล้วทำการแรปหลังคาด้วยนะคะ แรปหลังคาตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อให้รถดูมีมิตินะคะ โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นสีทูโทนเลย สังเกตดูนะคะ รถคันนี้ทุกจุดที่ตัดกับสีรถนะคะ อุปกรณ์การแต่งจะตัดด้วยสีดำด้านนะคะ ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ในส่วนของด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายตัวนี้ที่เก่งเพิ่มเติมให้นะคะ ก็จะเป็นครอบไฟท้ายค่ะ ดวงไฟดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมกับคาดท้ายค่ะ คาดท้ายตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟนะคะ ดวงไฟตรงอักษรคำว่า Everest ตัวนี้นะคะ เวลาถอยนะคะ แสงไฟจะเป็นสีขาวนะคะ แต่เมื่อเหยียบเบรกนะคะ แสงไฟจะเป็นสีแดง ถัดลงมาที่ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวกันชน อ่า กันชนตัวนี้ก็ทำสีนะคะ ให้รับกับตัวกันชนหน้าที่เป็นสีดำด้าน ด้านล่างค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นท่อนะคะของ เอส เค เอส นะคะ ตัวนี้เป็นงานแท้เลยนะคะ ของแท้เปลี่ยนทั้งเส้นนะคะ เพิ่มความทุ้มนะคะ นุ่มนะคะ ของเสียงท่อให้ไพเราะมากยิ่งขึ้นค่ะ ให้ดูชัดๆรอบคันอีกทีหนึ่งนะคะพี่ๆ ถัดมาจ้า เดี๋ยวให้เก่งให้ดูภายในนะคะ ภายในของตัวไทเทเนียมพัดนะคะ อ่า ก็เริ่มเลยจากที่พวงมาลัยและคอนโซลหน้าค่ะพี่ๆ จะเป็นหุ้มหนังแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัววิทยุนะคะ ตัวหน้าจอตัวนี้นะคะ รองรับนะคะ ระบบซิงค์สามเมนูภาษาไทยนะคะ และระบบนะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉินโทร หนึ่งหกหกเก้า ให้กับคุณลูกค้าเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็ ถัดลงมาจะเป็นเบาะนะคะ เบาะหนังแบบนี้เลย และที่เพิ่มเติมให้จะเป็นนะคะ ตัวผ้ายาง ห้าดี นะคะ คุณภาพเกรดพรีเมียมเลยนะคะ เป็นหนังสีดำตัดเดินด้ายด้วยสีน้ำเงินนะคะ สีฟ้านะคะ ตัวนี้ลูกค้า request ได้นะคะว่าต้องการเป็นด้ายสีอะไรนะคะ ตัวไทเทเนียมพลัสตัวนี้จะมี moonroof ด้วยนะคะพี่ๆขาเป็นหลังคากระจกนะคะ สามารถเลื่อนได้ถึงห้องโดยสารด้านหลังเลยนะคะ เผื่อว่าเอ่อไปดูวิวทิวทัศน์ธรรมชาตินะคะ ก็สามารถเปิดรับลมธรรมชาติได้นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะกับเจ้าไทเทเนียมพลัสตัวนี้นะคะ สนใจยังไงค่ะ Ford Everest Ford Ranger นะคะ สามารถทักทายสอบถามเข้ามาคุยได้นะคะ เดี๋ยวเก่งจะขึ้นนะคะ ช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการติดตามยังไงแล้วเก่งฝากช่องนะคะเอ่อ YouTube ค่ะโปรโมชั่น Ford by เก่งกี้นะคะแล้วก็ทางเพจค่ะโปรโมชั่น Ford นะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ